จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ กุฏิตูนถวายจากตูน บอดี้สแลม นักร้องใจบุญขวัญใจคนไทยทั้งประเทศ ตูน อาทิวราห์ คงมาลัย หรือตูน บอดี้สแลม ก็ได้แชร์เรื่องราวดีๆในวันแม่ปีนี้ ที่ล่าสุด ตูนได้ควงคุณแม่เต็น พร้อมครอบครัว รวมทั้งหวานใจสาวก้อย รัชวิน ไปทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัว ที่จังหวัดขอนแก่น โดยที่หนุ่มตูนเองก็ได้กลับไปที่วัดที่เคยบวชเรียน และได้ถวายกุฏิหลังใหม่ ซึ่งสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทดแทนหลังเก่าที่ทรุดโทรม โดยหลวงพ่อยังได้ตั้งชื่อกุฏิหลังนี้ให้ด้วย ว่ากุฏิตูนถวาย สืบเนื่องมาจากเมื่อตอนอายุ สามสิบ ปี ตูนเองได้เคยบวชเรียนที่วัดเกาะทองจังหวัดขอนแก่น และก็ได้จำวัดที่กุฏิไม้ขนาดเล็กหลังเก่าหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นกุฏิหมายเลขเก้า พอปีที่แล้วตูนได้มีโอกาสกลับไปกราบหลวงพ่อที่วัดนั้นอีก และก็ได้เห็นว่ากุฏิหมายเลขเก้า ณ ตอนนี้มันทรุดโทรมโดนปลวกกินทั้งหลัง จนไม่สามารถที่จะใช้การได้ เลยภาวนากับหลวงพ่อว่าอยากจะสร้างกุฏิหลังใหม่ให้วัด เพื่อเป็นที่พำนักพักพิงของพระสงฆ์ปฏิบัติ ได้อย่างคงถาวรสืบต่อไปมาวันนี้กุฏิก็ได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว และเนื่องในโอกาสวันแม่ หลวงพ่อเองก็เลยบอกให้ตูนมาทำพิธีถวายกุฏิหลังนี้ เพื่อให้เป็นมงคลกับตัวเองและครอบครัว และทางวัดเองก็ได้ตั้งชื่อกุฏิหลังนี้ให้ว่ากุฏิตูนถวาย ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวของคุณตูนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ